เลย โอ้โหตายเพิ่นโอ้ขึ้นมาเหนือพี่เด้อมาเหนือจะจะลงใต้ควันมันสิหายใจบ่ออก
ที่มาคุบอยู่นี่บ่
แม่น
อยู่หันบ่ได้บ่
บ่ได้
บ่ได้บ่ได้แล้วเพราะว่ายังบ่ยังบ่ขาดเนาะ
แม่น
มันบ่ขาดกับมัน อิหยัง ครับทักทายสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เมื่อจะกูสู่คนเนาะที่เป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาว หรือทางต่างประเทศก็ทางน้องหนวดก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องหนวด พาเพลินคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย เพิ่มเติมฝากให้กดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้กับ ทางลุงหนวดเนาะพี่น้องครับ ก่อนอื่นครับขอขอบคุณขอบคุณทาง เอฟ ซี ที่เข้ามาเบิ่งโดยบ่ข้ามโฆษณาเนาะให้กำลังใจกับทางลุงหนวด ฮะตอนนี้ก็ลุงหนวดก็ได้มาอยู่นี่ อ่า ริมป่านี่พี่น้องเอ้ยริมหนองริมน้ำนี่ อ่าทางขาเรือนน้องน้ำเพิ่นเด้อเพราะว่า ลุงหนวดอยากหาสัญญาณพี่น้องเอ้ย หาสัญญาณอันที่ ที่ สัญญาณเน็ตนะพี่น้องมัน โมมีย่างเมื่อยเลาะแหละพี่น้องเอ้ย เลาะไปไหนก็บ่ขึ้นโอ้ยจัดว่าเพิ่นเนาะ สัญญาณแถวนี้ก็บ่มีอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย ทางนี้เพราะว่ามัน ไกลบ่ได้ได้หนวดกับบ่ฮู้คือกันเนาะ หนวดก็สิได้ เมื่อเลยพี่น้องไป นี่ก็สวนมันเนาะ สวนมันของพระเจ้าเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดตึงๆอยู่ โอ้ นี่ครับ เมื่อเลยพี่น้องเอ้ยเมื่อทางเพื่อนของน้องน้ำมันผู้ใดพอมัน อ่ามีสัญญาณเมื่อย เมื่อยนั่งถ่าเลยพี่น้องนั่งถ่าสัญญาณนี่ก็ได้ มันอิงตึงอยู่บ่มาจักดีพี่น้องเอ้ย หรือว่ามันขึ้นมันถึงใดบ่ได้ใดเนาะ ฮะ พอน้องน้ำมันเฮ็ดหยังเด้เนาะ โอ้พี่น้อง อืมเฮ็ดหยังเนาะคนเอาเอาอยู่นี่ ไปเบิ่งกันพี่น้อง อ๋อตัวเฮ็ดเป็นเบิด เฮ้ยพี่น้อง ฮัลโหล เฮ็ดเฮ็ดหยังเนาะนี่เนาะ สบายดีเด้อ
อย่าละลาย
เด้อ อัน สิสิกวดขยะอันจูดบ่นี่
ฮะ
ที่จูดนี่บ่
กวด ชานี่แล้วบอนชิวนี่แหละ
อืม ปรับพื้นที่ มองให้มันสะอาดแม่นบ่
อืม
อืมอืมอืม ของ พ่อน้องน้ำเพิ่นเนาะก็ได้ ทำความสะอาดพี่น้องเพราะว่า มันหกเนาะ อันนี้นี่คือเป็นหม่องที่ที่ได้ อ่าง่ายง่ายง่ายแบบว่าอยู่ระหว่างปรับหนาดินแม่นบ่
แม่น
อืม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  เนาะเพิ่นก็ได้กวาดได้ หยังออกอืมโอ้ พี่น้อง เฮ้ยมันสะอาดสะอ้านเนาะ เพราะว่า มันก็หกพอสมควรอยู่แล้วพี่น้องอย่าแต่ งูเงี้ยวเขียวกับปลอมได้พี่น้องไอ้เสีย เนาะอืม งอตัวไทยต่อตำพี่น้อง งอตัวตำต่อ ไม่นี่บ่ บ่อาแต่พ่อ ไม่ที่ อันนี้นี่มันเป็นไม้ เพิ่นปลูกไว้แม่นบ่
บ่มันเป็นมากมัน <coughs> แต่เก้าละปู
อ๋อไม้ยังนี่นะ
ไม่วิทย์นรงค์
ฮะ
วิทย์นรงค์
บิดเรือดง
วิทย์นรงค์
บิดนาลง
แม่น
อ๋อ แถว แถวบ้านลูกบ่ค่อยมีดอกไม้นี่
ไม่มันมาแต่เวียด
อันนี้เพิ่นปลูกไปเฮ็ดเฮ็ดแบบใดนี่ อ่าเฮ็ดชิงชมสางนะฮะ
ขาย ขายให้จีน
ขายจีน
แม่น
คล้ายๆแบบไม้บิ๊กนี่บ่
เอารถมันนั้นหัวแหลมมาขับ เอาไฟลง ไม้แต่เวียดหมดเลย
อ๋อ
หัวแหลมๆไม้ตัวนี้หมดเลยเขาพัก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 
บ่โอ้ ขออนุญาตติดไมค์เพิ่นเนาะ เห็นว่าท่านพี่น้องบ่ได้ยินพี่น้อง อ๋อ เป็นไปเป็นไม้บดบ่
แม่นแหละ
ไปเฮ็ดไม้บดเนาะพี่น้องเพราะว่า แต่ว่า ลุงหนวดกับแถวบ้านลุงหนวดบ่มีพี่น้องไม้แบบนี้แล้วก็เฮ็ดของเจ้าโลดล่ะข้อยก็สิถ่ายไปข่อยละ ให้พี่น้องทั้ง ที่ได้เบิ่งได้ชมเนาะ อ่าพื้นที่รอบๆเพื่อนซานทั้งเพิ่น แต่ว่าดินส่วนนี้นี่น่าสิเป็น อ่าดินของชาวบ้านแม่นบ่
ฮะ
ดินอันนี้บ่แม่นดินเจ้าเนาะ
บ่แม่นดินเข้าเบิ่ง
อืมอืม เขาจูดไผ่นี่ได้บ่นี่
ฮะ
จูดนี่ได้บ่นี่
เออจุดนี้แหละ
อืม
จุดบอลชิวนี่
บ่ได้จูดเลยตอนนี้นะ บ่ลุงหนวดไปวางเพลิง พี่น้องอืมก็หกเนาะ หกเนี่ยจักหน่อยพี่น้องเว้ย ถ่ายเบิ่งบรรยากาศช่วงแลงๆเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะมีประมาณนี้แหละ อ้าวโตพี่น้องประเทศทั้งนั้นผู้
โอ้โอ้ ตะปู
อ้าวโตไปแม่น้องน้ำซอยฟอเจ้าตัวแม่ผู้อ้าว ผู้ ขวดไปน้ำขวดกินเหยื่อเด้อผู้ โอ้ยพี่น้องผู้ ป้าที่โทคนเฮ็ดทั้งอันนี้
Ya tak pupu
เผาคนอุ้งเอ้าผู้ ผู้วางเพลิงหรือบ่นี่พี่น้อง
โอ้ แกงไม่ตะปูปูนั่นน่ะ
เอา โอ้น้องน้ำ ไปอยู่ทางใต้ ขึ้นบ้านเทิงอยู่เด้อน้องน้ำเด้อเดี๋ยวควัน อูดอ้าวโอ้ โอ้บาทนี่ โอ้ ไปไหนได้บาทนี่เนาะ เออ ซะซะออกซะออกเดี๋ยวมันสิลาม ซะ โอ้โอ้โอ้ ซะซะซะมันเป็นอันอันเออเออ นั่นแหละเดี๋ยวมันสิลามขับสามสิลามเลย โอ้โตตายมันโอ้ขึ้นมาเหนือพี่เด้อมาเหนือจะจะลงใต้ควันมันสิหายใจบ่ออก ขึ้นมาพี่ แน่แล้วบ่คำแรกเราก็ปล่อยมันเลย คันโมลามกะนะเบิ้งนะบังเอา อ๋อ พี่น้อง เพิ่นกะน้ำไม้เนาะ หม่องที่ อ่าซียูนี่แหละพี่น้องที่ที่ได้ย้ายบ้านแหละเฮ็ดกระต๊อบพี่น้องอยู่ระหว่างอ่า อิหยัง รอการปรับหน้าดินเนาะอ่าจะได้ทำความสะอาดหม่องนี้ก่อนครับพี่น้องเอ้ยเพิ่นวางเพลิงควันอกเอาเอาอยู่ ทั้งน้องเพิ่นก็บ่ค่อยสบายพี่น้องเอ้ยแต่ก็ เพิ่นมา หมอดพื้นหมอดไฟซอยพอเพิ่น เพิ่นก็กวาดน้องเนาะกวาดให้มันอย่ามันลามพี่น้องเอ้ยโอ้ ย พี่น้อง โอ้ย พี่น้องให้เห็นหมูนี่ โอ้ เรียบมานี่พี่น้อง อืม อืม ถูกทางน้องน้ำครับ ถูก ก็เคลียร์ถอยกันเอ้า อ้าว โอ้ย โอ้ เห็นแล้ว โว้ยว่า ดีแล้วไพ่ใหม่เล่าเพื่อนน่ะ พี่น้อง
เบิ่งเด้อมันสิปิวใช่หลังคา
อืมโอ้หลังคงหลังคากันได้ โอ้ย หลังคาเพิ่นกับหลังคาอัน สักคนสั่งมาจากข้างในบุนะเอลเอผู้ไปจักนะ
ไป
อ๋อ
เว้าแล่นมากินฟัดไฟเด้อว่ะ
บ่ ป้าทางบ่อจันเล่นตาตั้งมาพี่น้องเอ้ยผู้
สบายดี
ผู้สบายดีเด้อผู้ ผู้
เออสบายดีทางน้องเด้อ
อ๋อแต่
อ้าวเบิ่งเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเนาะโอ้ยสิลม
สบายดีเด้อ ป้าต้องเล่นตาตั้งมาเลยนี่บุญปงเลยติ
แม่นบ่ได้ปรุงเลยกินนี่
ป้า พี่น้องบัวบัวเพิ่นกันเล่นมาเบิ่งยันไฟใหม่เนาะยันลามโอ้ยขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะ
อืม
โอ้ยสบายดีเด้อ
โอ้ยสบายดีสบายดีเนาะสบายดีเด้อทางลุงหนวดเพิ่น
เด้อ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  อ๋อ โดย
พ่อแล้วก็น้องเนาะ
แม่น
นั่นแม่นแม่นน้องเจ้าบ่ลูกล่ะ
แม่น
เอ
อ๋อ มอันนี้กับลูกเพิ่นเนาะ
จำมาบ่ได้พี่น้องหลายคนโทษ
แม่น
ทั้งจังว่าแต่ทั้งหนวดก็ยังบ่ฮู้อยู่ว่าไผเป็นไผนะ
โอ้
ก็ยังเห็นบ่ครบคนอยู่เลยนะ
ตายผมยาวใช่เนาะ
อืม โอ้ย
ระเบ้ามีอยู่ไหนมีแนวตัดผมอยู่ไหน
แม่นบ่
ทำที่ตัดแต่บอกระเบ้าเด้อ
อืม
โอ้
โอ้ ว้าตะ
สรุปแล้วอันเพิ่นสิมาพุกอยู่นี่บ่
แม่น
อยู่หันบ่ได้บ่
บ่ได้
บ่ได้บ่ได้แล้วเพราะว่ายังบ่ยังบ่ขาดเนาะ
แม่น
มันบ่ขาดกับมัน อิหยังกับกับ กับพี่กับกับเคยเคยนี่แหละ
อืมอยู่บ่ได้เนาะ
แม่นก็มาเอาหม่องที่มันสบายใจไปเลย
แม่น
อืมอืมนี่แหละอยู่นี่ก็
อ่า
เอาต้นไม้ต้นตอกนี่แหละเป็นต้นเป็นเสามันก็ได้
แม่น แต่มันก็ห่มดีนะบ่อาจารย์เด้
อืม
มันก็บ่ค่อยฮ้อนดอกนี่มัน
เหมาะอยู่เนาะเหมาะอยู่
แม่นเหมาะเลย
เออ
ว่าเฮาก็อยู่ชั่วคราวนั่นบ่ อ่าโธ่เนาะทางบ่าวจันครับ
คือว่า
ตื่น
ทางบริษัท
แล่นตาตั้งมาพี่น้องเลยเพิ่นนึกว่าไผใหม่ใหม่อันเฮือนเช
เอามา ทางน้องเพิ่นได้แก่
อืมโอ้ อ่าโธ่พี่น้อง
เรียนรู้
อ่าคือ
จังเลยเลย
เห็นไหมพี่น้องเนาะเพิ่นทำความสะอาด
โทแน่นอนนะ
เพราะว่าลุงหนวดก็เห็นเพิ่นกวาดวับวับข้าวเดียวนึงดอกพี่น้องลุงหนวดก็ย่าง
โทนั่นเลยโทบ่เลย
บรรยากาศ
ไปทำธุระกลับมาแบบว่า
แต่โอ้เพิ่นจูดไฟ
ไฟขโมงทรงเทงขึ้นมาเห็นน้องหน้าเพิ่น
เลยนะ
เนี่ยพี่น้อง
แล่นมาใส่เออว่ะ
ตกใจว่านึกว่าไฟไหม้ เล่าเข้าเล่า มันกลุ่มกุ้ม
มากับ
ตั้งมากพี่น้องเลย
โอ้ยเพิ่นว่าเพิ่นเนาะ
เออแค่แล้วจูดขี้เหงื่อแล้วนี่เอง
อืม เออ โอ้ย บ่ลุงหนวดก็เห็นเพิ่นเห็นเพิ่นกวาดวับวับแวบแวบข้าวเดียวเด้
อืม
ลุงหนวดไปทำธุระกลับมา เดี๋ยวบางคนกับวงชงเชงขึ้นมาเลยไหม
ว่าว่าแล้วบัดนี้
แม่นโอ้ยว่ะ
พอเนาะบ่ไปใช้ได้มื้อนี้เนาะ
อืม
กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้วก็
เรียบร้อยแล้วเนาะ
แม่น
อืม ข้าวกินน้ำเรียบร้อยเนาะผักโอ้ตอนเพิ่น
มุ่งเพิ่งเจ้าไปห้องน้ำไปทางไหนพ่อพุ่นบ่
แม่นแหละ
เขาป่า
เข้าป่าไปแล้ว
ผู้ใดของน้ำผู้ใดบ่าวจานในคุม ผู้ใดน่ะ
เอ้ห้องน้ำ
นี่
โอ้ยเรายังมีแต่คุมมันอยู่ชื่อ
บ่ <laughs> เออเนาะเพิ่นกำลังขุดขุมพี่น้องเลย
เดี๋ยวเอาจุดที่ผมมาหลายคนคนได้หมดช่วยกัน
ขุมของน้ำเนาะ อืม
โอ้หมดคนใหญ่ที่เรา
แม่นเนาะผู้
จังนะ อันนั้น นั่นลิแบกจัง
อ๋ออ๋อสีตีเลย
ยิงกันนะทาย
ลูกเดี๋ยวมันสิไหม
ระวังจะเล่าเขาแล้วนี่นะเขายังหลายสัก
หมด อืม อืม
ไม่นี่ก็จะก็ว่าได้นี่เนาะ
โอ้ยจังว่า
นะจังตัวน่ะ
อันว่าสังกะสีเล่าเข่าเพิ่นก็พอพูดจังว่าผู้ยังใหม่ง่ายช่ำว่ะกูดแล้วไปจักค่ะ
จัง
<laughs> มันคือจะกูดแล้วฮะ
อยู่ใส่นั่นนึงกับว่าไม่เห็นเนาะ
ตัวบ้าต้องเป็นเรื่องอีกแล้วเนี่ย โอ้
ไม่การนั่น
กะ
มาเนาะ ของให้ โอ้โหเอาไปถิ่มไหมพุ่น เอาไปป้าก็หันก่อน ดูว่าเอาไปถิ่ม
ใช้อันนี้บ่
เออเชื่อแล้ว
โว้ยเพิ่นเตรียมการที่ย้ายมาดิ เพิ่นสิย้ายมากะส่วนใดที่ออกได้ก็ออกไปก่อน
เออ
เพิ่นก็เลยพาไปหั่นเพิ่นสิพานี่
ขาดไปแล้วเนี่ยเนาะ
ลมพัดใช่บ่ได้ อ่าลุงหนวดอยู่ใต้ลมบาดพี่น้องเอ้ยเอาเอา เอา
โอ้
เอา โอ้ย โอ้พี่น้อง
ใจวัดพี่น้องไอ้นี่เอาไฟใหม่เล่าเข้า
<laughs> พี่น้อง อ่า
เนาะ
ต่อจันก็เล่นตาทั้งตั้งมาพี่น้องเลย ทั้งน้องหน้ามันก็เป็นไข่กับลูก
ที่บริสุทธิ์มาเบิ่งเขานี่เจือนี่อยู่พี่น้องเอ้ย
แบบ ตาลุกลี้ลุกลนออกมาลุกเล่นมาเลยพี่น้องเลย
เนาะเดี๋ยวไปมาเป็นทาง้
โน้โอ
ยังนั่งเฝ้าโคตรอยู่พี่น้อง
เห็น ตื่นมาตกเห็นเห็นคนไทยนี่ตกใจวะ
เลย
อ๋อ งอกมันก็ตกใจพี่น้องเว้ยเพราะว่า คนก็อยู่ดีๆคนก็บงชงเพลงกันมาเลยเนาะ
เออ
เอาเอาเอาพี่น้อง
เอาไป
ไป
หน่อยได้จังพาน้องคน ทั้งล่ะ
มันสิเผาเพื่อนซี่บนนอกบ้านนี้เนาะ
เข้าอยู่มาขึ้นเข้านะ
ตา ไม่ไม่ตอกกอกตายังพันแล้วจะเผาเผาจะเผาใหม่เลย
พาระเบา อ่าไปนี่ให้คนนี้เนาะ
ผมแม่นว่าไม่พันแล้วลมพัดไฟไปใส่ใหม่เฮือนซี่หมุยหมองอยู่อีกแล้วพี่น้องเอ้ย
มากล่ามาพี่ เอายืนรออยู่พี่ ว่าว่าเดือนนี่
เนาะผมขา ทำความสะอาดนี่แหละพี่น้องเลย ปรับพื้นที่ เขามาหา
ดูไฟเผาเลยนะ
ทางมาไล่ก็ตื่น
อะไรเพิ่น
มาอีก
อะไรก็หูตั้งมาคือกัน
หูตั้งมาให้กันหวังน่ะกะโอ้ เอ้าผู้มึงว่ายาวกันเลย ผู้ อ๋อสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ อ๋อ เห็นลุงหนวดมาแล้วนี่
เอาบางได้แล้วแบบนี้เนาะ
อืม
เนี่ยอยู่ดอก
เนาะเป็นกะที่ทำความสะอาดก่อนแหละพอต่อไม้ต่อ ยังต่อตั้มนี่ก็ลายเด้อพี่น้องเว้ย ฮ่า สบายดีเด้อทั้งบ่าวยาวเด้ออ๋อ บ่าวยาวกับตาตั้งแล่นมาหอบพึบๆกันนี่นี่
บ่
ว่า
จัง
หนาวบ่
แต่หูโย่ยมันเจ้าจูดเรา
เต้า หนาวในสักแง่
ครับไม่ได้ค่ะ
สังเงต สังเงต เลยไปเลย แงะไปเลยไปเลย หนาวอยากอาบน้ำเนาะ
อ่า พี่น้องเนาะ มาปานนี้บัดเพิ่น
อืม
แงะไปเลย
จักเพิ่นเฮ็ดพากันเฮ็ดหยังกุบ
แงะ
กุบกิ๊บอยู่พี่เนาะ
แงะซอยน้องละอันบ่อยากอาบน้ำนะ
อ่าอันนี้ก็
ตายไปละ
อันอิหยังนี่
สงแงดสงแงดเออตายไปละ
ก็ เป็นหยังนี่ เสื้อบ่มาถิ่มบ่
เออเป็นเพลงไงเพลงเพลงกำลังมาแห้งได้เพลงนั่นเนาะ
ย้ายแต่เฮือนหั่นแหละ
ถิ่มบ่น่ะ
สงแงดสงแงดแต่
ง่ายแล้วว่ะ
บ่
ฮะ
แต่ว่าเราง่ายแต่เฮือนมา
บ่
ย้ายบ่น่ะ
แม่น
บ่แม่นถิ่มบ่
แม่นแหละ
บ่เพิ่นย้ายจะเตรียมการไว้บ่ได้ได
บ่
บ่อยากอาบน้ำไปบ่อยากอาบน้ำมันหนาว
กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ขอยืมตัวน้องคนนิดนึงเด้อ
เบิดสู่สู่คน
เออไปแจกอันนี้ให้
พี่น้องเนาะ
เพื่อนบ้านเพิ่นก่อน
ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่
ว่ามีถุงยังชีพ
ช่องของบ่ยาว
พี่น้องว่าจันไปล่ะเล่นหู
Channel คือเก่า
ตาตั้งหน้าเละหน้ากำมาพี่น้องว่าจันเมื่อกี้ก็ได้
มาพ่อมาเจอกับบ่ยาวในตอนนี้พ่อแม่พี่น้องเลย
ทางว่าได้เนาะสบายดีเด้อโดย อ๋อ
บายดี
อ่ามาอีกรอบแรงๆพี่น้องเนาะ
สบายดี
โดย
มารอบนี้ก็ยังคือ จูไฟ ควันกุบกิ่มกุบกิ่มแบบนี้บัดนี้
ขออนุญาตจะเข่าเล่าเข่าแล้วนะข่อย
เข้าแล้วแต่บ่ใหม่หรอกเบิ่งเงาแล้วเนาะ
อ๋อไม่ก็ช่วยกันหมอดีแล้ว
ยังอยู่คนลงมาแต่เฮือนหันเบิดบ่อันเครื่องในในตารางเล่านี่นะ
คนลงมาอีหยังน่ะพ่อ
บ่
คนว่า
คนลงมาให้ยังอะนะ
คนว่าสิมางเฮือนนั่นแหล้ว
มั่งมื้อไรน่ะ
เอ้าคือมั่งไวแท้
สิมั่งเลย
บ่
เจ้าสิอยู่ใช้บัดนี้
ว่าสิเฮ็ดบ่นี้แหละ
ถ่ากันก่อนอย่าพ่อมั่ง
นั่นแหละจังว่าสิจูดเมียนนี่
เออเคลียร์พื้นที่พี่น้องเลยเนาะ
อ๋อ
สิมั่งเมื่อใด
จักมือได้ครบมันนั้นไม่เฮือนนั่นแหละ
เดี๋ยว
มือได้
อ๋อ
จังว่ากันเนาะยังร้อนเติบอยู่ดอก
เข้ายันเข้ารถ
ถ้าเบิ่งบรรยากาศตอนมั่งตอนยังน้ำกันนั่นแหละเนาะ
อืม
พอวันที่ยี่สิบสองนี่สมมติว่ากับที่เดินทางเมื่อแล้วพี่น้องเลยเนาะ
โดย
อ่า วางเฮียเด้อน่ะนี่ดีเด้อ ระวังนะ
เฮ้ยของข่อยนี่นี่พอดีเด้ นี่
เม็นนะเฮียเนาะ
อ่า อันเฮีย
เนาะถือว่าทางน้องน้ำก็
เรียบร้อย
ไปแจกเครื่องน้ำบาจันนิดนึงเนาะพี่น้องเลยเราเป็นยังอ่ะ
โดยโดย
อืม ทางโรงน้ำมันได้ไปเจ
ถามทางทพ
หมอง
กเครื่องวะ
แล้วนี่แหละ
นี่คือแบบว่าเฮาคอเพิ่นปลุกอยู่ก่อนบ่หมองนี่นะ
แม่นล่ะ
ดินนี่เป็นดินไผ
ดินของน้องสาวคือกัน
โอ้ย
อันนี้
แบตเบิ
อ๋อ
ก็เป็นดินของน้าสาวคือกันบ่
ดอีกแล้วคอหักอีกแล้ว <laughs> ไม่กันสั่นค่อย
แม่น น้องสาวนั่นแหละ ตรงนั้นล่ะดินของ แม่นาเฮา
นี่บรรยากาศรอบๆเนาะพี่น้อง
อืมๆอันนี้ก็เป็นดินน้าสาวคือกันเนาะอันนี้บ่มาจากฐานะไทยเบากะ มองนี่เนาะ
เขาแบเขาแบ่งให้แล้ว
เวลาไทยนักไทยเบากับบริเวณนี้เนาะ
แม่นแหละบ่นี้แล้ว
อืม พี่น้องเลยยันระเบิดกินนะเนาะสำคัญพี่น้องเลย
เออ ใครอยู่ระเบิดกินเขายันระเบิดไอ้อะตึมมาดีเลยเพิ่นมาตรวจแล้วบ่แถวนี้
ระเบิดอาตึมบ่มีหรอกที่
บ่มีบ่
จังหวะนี่แหละ
ให้เพิ่นทาง เจ้าหน้าที่เพิ่นว่ากวดกาเรียบร้อยเป็นบ่เปิดระเบิดเลยนะ
ยัง ยัง
ยังบ่เอ้าบาดนี่ตัวไปตัวมัน
แม่น
<laughs> ไปเล่นหันกูนั่นร้อยเลย
มีอยู่บ่อยู่บ้านนี่
มีแล้ว
มีกันบ่บ้านนี่กัน
แม่น
ระเบิดนะ
โอ้ยนั่นนั่นดอกโอ้เนาะมึงไงพี่น้องสวนมันกว้างเลยเลยพี่น้อง
แต่ว่าส่วนมันส่วนหยังที่เพิ่นเพิ่นไทยนี่ก็บ่ได้พ้อหรอกว่าเก็บสะเก็ดระเบิด
ลึกอุ้ยปุ๊
พ้ออยู่บ่
เป็นเจ้าเดียวเบิดเลยบ่สวนมันนี่นะ
บ่ชามชีเจ้าแล้ว
ที่เจ้า
แม่น
นั่นนั่งก็ซออย่างนี้เนาะมีนั่นบ่ฮะ
ทั้งนี้
งานบ่
ทั้งนี้คักๆแต่บ่ได้เฮ็ดหัว
ไล่บ่อยู่นั่นน่ะ
ฮะ
ปลูกชุเฮ็ดสวนเฮ็ดหยังเนาะ
บ่ได้แซ่บบ่
บ่มีงัวเนาะ
บ่ได้เฮ็ดหัวพี่น้อง
บ่มีครัวมีงัวมีแบ่คือแถวบ้านเฮา
หมดเขาคายแล้ว
พี่น้องเอ้ยเนาะ
ผู้ใดมีก็ขายผู้ใดบ่ได้มี
ยังเอา เอามาแต่ใช้อันนั้นน่ะ
เอามาแต่เฮือน
เอาเก็บลงมาทิ่มเลยบ่
บ่
เอาเก็บมาไว้นี่บ่
แม่น
อ๋อ
เพิ่นเจ้าของที่ไว้ไว้
ไว้
มาเบิ่งอยู่บ่ น้องสาวเจ้าน่ะ เจ้าของที่น่ะ
บ่
เพิ่นมาอยู่บ่มื้อนี้
บ่
บ่ได้มาเนาะ
เอาเรื่องที่นี่มื้อได้จะตกลงชื่อกันถ้าว่าหยัง
ก็ว่าอยากซื้อมื้ออื่นนี่แหละถ้าบ่บ่มีหยังขัดบ่มีหยังอันขัดเคลื่อนพี่น้องเอ้ย
มื้ออื่นบ่ อ๋อ
ซื้อได้ไวเท่าใดยิ่งดีเนาะ
โดย
ว่าตรงกันนะ
อืม
ซื้อไว้ไวเท่าใดก็ยิ่งดีเพราะว่า จะได้ซื้อแล้วแล้วก็แล้วนะพี่น้องเนาะ
โดย
เออกินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้วแต่เช้า
กินแล้วเที่ยงเที่ยงยังบ่ได้กินน่ะบังนี่
ยัง
ป๊า
ตอนเที่ยงยังบ่ได้กิน
ยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงพู
แม่น
บ่มีแนวกินบ่
นี่
มีแต่
แต่
อยากฮอดจะกินข้าว
อ่ะบ่อยากฮอดข้าวเป็นหยังอะน่ะ
แม่น เป็นฮอดบ่อยากกินนั่นแหละ
หวยสิบ่ป่วยก่อนสิบ่บัดนี้ได้เฮือนใหม่นี่
ดีใจบ่
แม่น
อ๋อ ดีใจจนเกิดเองบัดนี้
เออ
แม่น
เนาะก็ทางลุงหนวดก็จะได้ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะก็
เบิ่งก็ทางก็มันเกิดใหม่ก็ต่อ ลายมาลายแต่บิดเป็นก๊กหนึ่งสองก๊ก
เดี๋ยว รอติดตามคลิปตอนต่อไป
ไม่หยังนี่นะ
ไม่วิกนรงค์
พี่น้องเลย ว่าทั้ง
ไม่วิกนะลง
แม่นแหละ
อ๋อไม่วิกคือกันบ่นี่กะ
อ่าเฮือน
แม่นแหละไม่วิก
ของน้องน้ำ
อยู
นรงค์
่อยู่ไทยเพิ่นเอิ้นกฐิน
ไปฮอดใช้ ทางลุงหนวดก็สิ
แม่น
นารงค์
อัปเดตให้เบิ่งไป
แม่นกฐินนรงค์นั่นแหละ
ขายราคา
ตามเป็นระยะระยะเนาะพี่น้องเนาะ
ดีกว่าไม่วิกตัวนั้นบ่ ราคาได้ตัวได้ดีกว่ากัน
ก็สำคัญนั่นแหละรถหัวแรงนรงค์ไปพุ่น
อ่าบ่ ลำลาทั้ง เอฟซี เด้อถ้าพอเด้อบัดนี้เด้อ
ก็ขายไม้นี่แหละ
อ่าดี
โดย
พี่น้องกันเนาะ
โดยโดยโดย
ไม่จะ
เอาเนาะพี่น้องก็ได้มาพบมาพ่อลุงหนวดช่วงนั้นแหละพี่น้องก็มาก็เห็นเพิ่น ทำ กวดอ่าขี้เหงื่อพี่น้องเลย งุบเงียบอยู่เนาะพี่น้องก็อ่าพี่น้องเลย แต่ที่นี่ ตำรวจครับ ยืนเพิ่นเข้าจะเข้าหนึ่งเลยพี่น้องยืนตำรวจก็ไปทำธุระกลับมา เห็นควันขโมงชงเชงขึ้นโอ้ยว่า เกี่ยวเพิ่นผิดช้างว่ายันว่าไฟ อ่าพื้นไฟลามกับใหม่เฮือนใหม่ซ่านเนาะหรือว่าใหม่ทางเล่าเขา ว่าได้เนาะเห็นว่า เป็นนั่นเป็นนี่เจ้าลุงหนวดก็ตกใจน้องน้ำก็ตื่น อ่าแล่นหูตาตั้งมาทั้งเบาจันกันแล่นหน้าแล่หน้ากำมาพี่น้องเอ้ย บ่ได้ปงฮอดเครื่องเสบียงที่ชื่อมาช่ำเนาะพี่น้องเนาะ ฮ่าโธ่พี่น้องเอ้ยตกใจกันนะพี่น้องลุงหนวดกันเนาะฮะกะ ที่แต่ฝากให้ฝาก อ่าพี่น้องฝากพี่ฝากน้องเนาะเดี๋ยว เอฟ ซี เบิร์ดจุกูจุกคน ฝากอ่า กดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ครับทางลุงหนวดเนาะก็คนอื่นก็ขอขอบคุณขอบคุณทาง เอฟ ซี ที่เบิ่งโดยบ่ข้ามโฆษณาเนาะก็ท้ายคลิปก็มีแต่ให้พี่น้องทาง เอฟ ซี อยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแล้วก็ร่ำรวยเงินทองเบิดสุขุสุขคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไปเด้อบ๊ายบาย